สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปว่าทำไมวันนี้มีคิ้วตาปากแล้วทำไมหน้ามันยังแบบ มีสิวมีอะไรอย่างนี้ เพราะว่าวันนี้จะไม่ได้มาสอนแต่งหน้านะคะ จะมาเป็น ซีรีส์แบบใหม่ของทางช่องรีวิวเครื่องสำอาง เครื่องสำอางจากในเซเว่นนะคะ สะดุดตามากๆเลยนะคะ แพ็กเกจ เป็นรูป เป็นรูปแพลงก์ตอนหรือปลาหรืออะไร ตัวนี้นะคะเป็นของ Baby Bright นะคะ ชื่อว่า White Plankton Matte Cushion Oil Control มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ สี Natural Bright เป็นเนื้อแมตต์ค่ะ เหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมัน เออ พอเราเห็นอย่างนี้เราก็แบบอยากลองไง ว่าคุชชั่น ราคา ไม่ยังไม่แน่ใจราคานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ อ่า มีปริมาณอยู่ที่ หก กรัมนะคะ อันนี้คือยังไม่เคยลองใช้มาก่อน เดี๋ยวจะมาลองใช้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ แกะเลย ใช้คุชชั่นตัวนี้ออกไปข้างนอก แล้วก็ จะมี วล็อกให้เพื่อนๆดูแบบเล็กๆน้อยๆตอนไปซื้อของข้างนอก ก็คือจะใช้ชีวิตข้างนอก ทั้งวัน แล้วเดี๋ยวกลับบ้านมาเรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันว่าคุชชั่นตัวนี้ผ่านไหมนะคะ เปิดออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มี มีกระจกแล้วก็เป็นพับอันเล็กๆ น่ารัก พับเล็กมากอะ พับเล็กมากจริงๆ อันนี้คือผลลัพธ์ของการลงครึ่งหน้านะคะ ข้างนี้ลงไปแล้ว ส่วนข้างนี้ยังไม่ได้ลง ก็ค่อนข้างที่จะกลืนกับผิวดีนะคะ ก็ไม่ได้ สีลอยหรือหน้าเทาไง แต่ว่าระหว่างวันเราต้องดูอีกทีนึงว่ามัน drop หรือว่ามันเปลี่ยนสีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลงต่ออีกข้างเลย ตรงนี้เป็นรอยสิวนะคะที่ไปกดเมื่อคืน แดงเลย ก็ปิดได้ นิดๆบางๆ
ลงแป้งนะคะใช้เป็นของ Covermark นะคะ ใช้เป็นแปรง ค่อยๆปัดไปเลย คือจริงๆอยากทดสอบแบบไม่ต้องทาแป้งเหมือนกันนะแต่แบบคือเราเป็นคนผิวมันไงคือมันไม่เซ็ตแป้งแล้วเดี๋ยวมันจะแบบมันไม่ไหวอะคือไม่ชอบความเหนอะอะไรอย่างเงี้ยอากาศบ้านเราก็ไม่ใช่แบบเกาหลีเนาะที่จะแบบคุชชั่นอย่างเดียวแล้วออกได้แล้วไม่ใช่ไม่ใช่คนหน้าแห้งด้วยไงแก้มด้วย WUTTISAK นะคะ อันนี้ WUTTISAK เขาให้มาตอนที่ไปลงคอร์สอ่าเป็นสี Warm Peach นะคะ ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีแล้วก็สีสวยเลยทีเดียว
ใช้เป็น Ashley ตัวเดิมนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ก็คือแบบอันนี้ผ่านๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นชื่อเครื่องสำอางไว้ที่ description box ให้นะคะ วันนี้ หลักๆเลยก็คือตัวนี้เลย วันนี้ก็จะได้รู้กันว่า มันรอดไหมนะคะ
시간아 ten, nine, eight 달려봐 ten, nine, eight, seven, six 내게로 five, four, three 빠져봐 five, four, three, two, one touchdown. 넌 날 그냥 지나칠 수 없을걸. Let's go, let's go, let's go. 내 미모에 돌아설 수 없을걸. Let's go, let's go. 주위를 맴돌다 딴 정도 뒤따가 눈치만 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 느낌만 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 넌 정말 푹 빠질걸. 너를 향한 윙크 한 방에 심장이 가빠와 숨이 찰걸. 나만 봤니 또 바라볼걸. 넌 자꾸 멈추지 마. 날 마주한 미소 한 번이 너를 미치게 해. 시간아 ten, nine, eight 달려봐 ten, nine, eight, seven, six 내게로 five, four, three 빠져봐 five, four, three, two, one touchdown. ten, nine, eight 다가와 ten, nine, eight, seven, six 나를 봐 five, four, three 잡아봐 five, four, three, two, one touchdown. Touchdown. Oh, hey. 널 끌어당긴 나라는 이 black girl. Let's go, let's go, let's go. 빠져나갈 수는 없어. Let's go, let's go. 내 내 눈이 가슴이 가슴이 흔들려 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 그대로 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 이것이 들의 장난 넌 어쩌나 내게 묻지 마. 숨이 한 칸씩 줄 때마다 너는 점점 나를 찾을 걸. 넌 장담하지 마. 나를 외면할 수 있다고. 너만 그렇게 해. 시간은 ten, nine, eight 달려봐. ten, nine, eight, seven, six 내게로 five, four, three 빠져봐. five, four, three, two, one touchdown. ten, nine, eight 다가와. ten, nine, eight, seven, six 나를 봐. five, four, three 잡아봐. five, four, three, two, one touchdown.
กลับมาแล้วนะคะ จากการที่ไปช้อปปิ้งหาอะไรกินข้างนอกมา ขณะนี้เป็นเวลา เดี๋ยวลองซับหน้านิดนึงดีกว่า เออ แบบมันๆเลยอยากรู้ว่ามันจะหลุดไหม อืม หลุดนะ หลุดแบบตรงตรงตรงร่องจมูกข้างๆเลยอะ่ะ อืม แต่จริงๆแล้วมันก็ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ
เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนเจ้าคุชชั่น Baby Bright White Plankton กันเลยนะคะ จากในคำเคลมที่เขาให้มานะคะ
Matte Finish ให้ลุคผิวที่ดู matte นะคะ อ่า ไม่ matte นะ คือหลังจากที่ทาไปตอนแรกเลยคิดว่าลุคที่ได้เนี่ย หลังจากที่ลงไปตอนแรกมันก็น่าจะรู้สึกว่า มันควรที่จะ matte กว่านี้ แต่มันก็ ไม่ matte สักทีเดียว แต่มันก็ไม่ได้ฉ่ำวาว glow ต่อมา Oil Control ควบคุมความมัน ควบคุมไหม ก็ควบคุมในระดับหนึ่ง ในระดับที่ คุชชั่นราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ให้ได้ Ultra Light เนื้อบางเบา อืม บางเบาจริง แต่ว่าถึงเนื้อจะบางเบาแต่เขาก็ยังบอกว่า multiple layer ลงทับหลายชั้นได้โดยที่ ไม่เป็นคราบ ก็คือเรา ลงไปแล้วข้างนึง เรายังไม่พอใจเราก็ทับไปอีกชั้นหนึ่งได้จนกว่า เราจะรู้สึกว่าเออเนี่ยโอเคแล้ว นี่นี่ก็ หลาย layer เหมือนกันก็ โอเค แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะ ปกปิด รอยดำรอยสิวอะไรได้ มาก แต่ว่าก็ ถือว่าทำได้ดีนะ ช่วยฟื้นบำรุงผิว แล้วก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น ช่วยลดการอุดตัน cooling effect ค่ะ เออเพิ่งเห็น เพิ่งเห็นข้อเก้าเลยว่ามัน คือให้ความรู้สึกผิวเย็นตอนใช้ คือ คือตอนแรกที่ใช้อะคือตอนแรกว่าจะพูดไปแล้วว่าเออมันเย็นๆนะ แต่ แต่ก็คิดว่าเออเราอยู่ในห้องแอร์ไง เราวางไว้ในห้อง สงสัยมันคงจะเย็นเองแต่เปล่า คุชชั่นมันเย็นค่ะ คือโดยปกติแล้วในชีวิตประจำวันก็ไม่เป็นมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์คุชชั่นนะเป็นเป็นมนุษย์ foundation มากกว่าเนาะข้อดีก่อนเลยข้อดีคือ หาซื้อง่ายในเซเว่น ราคาถูก หก กรัม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท มาพร้อมกระจกแพ็กเกจ โอเคเลย สรรพคุณคำเคลม ถือว่าทำได้ดีนะคะ ส่วนข้อเสียข้อเสียก็คือ เล็กน้อยเลยก็คือ มันจะมีสีเดียวค่ะ มันจะเป็นสี ยี่สิบสาม Natural Bright แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบก็คือ จะเป็นพับข้างในที่มันเล็ก เล็กมากๆจนแบบ เล็กแบบ อาจจะต้องแบบใช้เวลาลงนานนิดนึง แต่มันเล็กจริงๆนะ เรื่องของการควบคุมความมันก็ยังทำไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้ว ถือว่า ปิ้ง ผ่านนะคะ อุ๊ย